อ้าวขอกราบสวัสดีครับ FC แฟนช่องของเรา วันนี้ทางช่องภูมิปู่พารวยของเรา ได้มาทำคลิป เป็นวันที่ 25 เป็นวันพระที่ 8 ขึ้น 8 ค่ำเป็นวันพระ ทางชาวบ้านของวัดปู่พิมาย ได้มานำถวาย น้ำแดงของไอ้ไข่ จะพา FC ไปรับชมดู แต่เป็นตัวโชคตัวราบ หรือจะเป็นตัวไหน พา FC เข้าไปรับชมด้วยกัน เราทำคลิปขึ้นมาเพื่อรับความเพื่อความบันเทิง เผยแผ่ นี่ภูมิปู่พารวยของเรา นี่ปู่ แสงเพชรนาคราชของเรา วันนี้เป็นวันที่ 25 แล้ว วันที่ 31 ก็ได้ จะได้รับโชค รับชัยกัน วันนี้ถวายน้ำแดงไอ้ไข่ พอเป็นแนวทาง ให้กับญาติโยม สาธุชน FC ต่างๆทั่วไป รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงเด้อ FC ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ขอหนึ่งกำลังใจให้กดไลค์ กดถูกใจให้ด้วย เพื่อจะได้รับชม คลิปใหม่ๆของทางช่องของเราต่อไป นี่วัดของปู่พิมาย เราก็ติดตามได้ทำคลิปมาให้ FC ได้รับทราบ แต่ละวันพระ มาจุดธูป ให้ชาวบ้านเขาจุดธูปถวายน้ำแดงไอ้ไข่ จะเป็นตัวโชคตัวราบตัวไหน เราจะพา FC เข้าไปรับชม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับชมคลิป ใหม่ๆกับทางช่องของเราต่อไป เราขออนุญาตทำคลิปประมาณสัก8 นาทีเด้อ FC ถึงถูกกฎ ทาง YouTube ของเขา นี่ก็ลานพระนาคปก ปู่เวสท้าวเวสสุวรรณโน หลายต่อหลายองค์ จะเป็นหลวงปู่ โลกเทพอุดร หรือจะเป็นหลวงพ่อโต ถ้าอยู่ข้างๆก็เป็นปางเปิดโลก หลวงพ่อเงิน แล้วก็ปู่เวส ท้าวเวสสุวรรณโนของเรา นี่ลานพระนาคปกของ ปู่พิมาย ที่ชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกัน เทพื้นปูนไปประมาณ 29 คิว นี่เป็นศาลของไอ้ไข่ FC เดี๋ยวก็จะพา FC เข้าไปรับชมดูตัวเลข จะเป็นตัวเลข ตัวไหน จะเป็นตัวมีชัย มีโชคไหม เดี๋ยวจะพา FC เข้าไปรับชม FC เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ นี่ชาวบ้านเขาได้มาเลี้ยงทุกๆวันพระ FC ถวายน้ำแดงให้ไข่ สองพระที่แล้วที่ผ่านมาเข้า62ตรงๆเลย621วันพระหลังมาก็เข้า602ก็แปลว่าเข้า FC เราจะพา FC เข้ามารับชมดู เลขถวายน้ำแดงของไอ้ไข่ คนที่มีโชคมีลาภก็ซื้อหนังกระติก หรือว่าหนังกระสุน แล้วก็ได้ซื้อไก่ชน เตรียมหาปากกาจดเอาเด้อ FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย จะเป็นตัวไหน FC สงสัยจะเป็น112เป็น112เหลืออีกพักเดียว FC แล้วก็ถวายฝาเอ็มร้อยดื้อ ฝาเอ็มร้อยงวดนี้ก็787 787ฝาเอ็มร้อยที่ถวายวันนี้ ลองจดเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้ เพื่อเป็นตัวโชคตัวลาภ ในวันที่31 กรกฎาคมต่อไป ฝาเอ็มร้อย787 787ดื้อ แล้วเลขธูปออกมาชัดแล้ว เป็น112หรือจะเป็นไอ้22ให้ FC พิจารณาดูแคปหน้าจอเอาไว้ เพื่อเป็นเลขท้าย3ตัว เป็นเลข ท้าย2ตัว รัฐบาลลอตเตอรี่รางวัลที่1แคปหน้าจออีกสักครั้งเด้อ FC เด้อ แคปหน้าจอเอาไว้ อ้าว112หรือจะว่าเป็น172ทางช่องของเราได้มาถ่าย ถวายน้ำแดง ถวายเอ็มร้อยถวายนมถวายน้ำดื่ม FC ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ช่องของเราภูมิปู่พารวยก็เป็นช่องใหม่น้องใหม่ ท่านใดเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ไม่มีสำนักไหนหรอกจะรู้ว่าตัวไหนมันออกแค่เป็นแนวทาง ขอให้ FC เข้ามารับชม ได้ใช้พิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงเด้อ FC เอาสุดท้ายนี้ทางช่องของเรา ก็ได้ทำคลิปมาตั้งแต่ต้นจนป่านนี้ ทางช่องคุมปู่พารวยของเราก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกๆท่านทุกคนขอให้มีโชคมีลาภครับ ขอสวัสดีครับ